ครึ่งเวลาหลัง ครึ่งเวลาหลังเริ่มนะครับ สีฟ้าทีมป่าไผ่ FC สีเทา เอวาบีครับ
หน้าตาพี่ไว้ใจไม่ค่อยได้แล้ว
สลันออกขวาไปสันติเทพชัย เปิดมาสลันเอาบอลลง ตามน้ำไหมโอ้โหเฉียดเสาสองไปครับตรงนี้ ครึ่งเวลาหลังยังนำอยู่ครับน้องเอวาบี 1-0 คู่ต่อไปก็เตรียมตัวแล้วนะครับ บ้านไร่ทรงธรรมกับหนองปลิงพยอง
สงสัยเราจะ จ่ายตังค์แล้วมั้ง
ป่าไผ่ FC เข้าไปพัวพันสลันไม้หอม เปิดมาให้อานันต์ ไหลขึ้นหลังไป สันติ โอ้หลับหลังไปครับตรงนี้บอลออกด้านข้างมา พี่อานันต์นั้นออกขวาเร็วไปให้กับนพดลลุมพลยิงไม่พลาดนะครับ นพดลลุมพลหมายเลข 11 2-0 2-0 นะครับ มีรางวัลดาวซันโวด้วยนะครับเนี่ย
ไม่เป็นไรพี่กลับก็ได้พี่ก็ทิ้งตังค์ไว้นี่
นพดลลุมพลตวัดยิงติดบล็อกครับ เขี่ยออกมาได้ครับทางฝั่งทีมป่าไผ่ FC เปิดย้ำไปอีกทีนึงสลัน เอาช้าไปได้ฟาวครับทางฝั่งทีมเอวาบี หมายเลข8โดนทำฟาวครับ
บอลสองลูกเตะมานี่ลงเลย สั่งบี้เลย ไปไกลแล้ว
สลันไม้หอมตักมานิดยังได้บอลจังหวะสองอยู่ครับสลันมาออกบอลมา สันติดัดหลังมานิดนึง
เฮีย บอลเตะกูเว้ยไปแม่งมันกระสอบเนี่ย
<laughs>
อยู่แถวบ้าน
ตายซะมั้ง
โทรมาตอนบ่ายสาม โทรมาบ่ายสาม
ต้องติดดวง
ไปเท่าไหร่ โอ้แคนเซิลงาน
คู่ต่อไป
ไม่ใช่บ่ายสาม 4 โมงเย็นแล้ว
บ้านไร่ทรงธรรม พบหนองปลิงพยองครับ ยังตามน้ำไม่ได้ครับตรงนี้
ไปรับโอ
อานันต์
ไปรับโอที่ ชัยนาทด้วย ก็คือตัดสินบอลเสร็จพี่ก็ไปเลย รับชัยนาทพี่อยากจะไปเลยพี่ชอบบรรยากาศเหนือ มันเย็นมันแบบบรรยากาศดีอะไรอย่างเงี้ย นะบรรยากาศเหนือดีนะ พ่อแม่เขาเป็นไงปู่ย่าตายาย
ป่าไผ่ FC ออกขวามา ยิงได้ไหมไม่เข้ากรอบครับลูกนี้ หมายเลข17
ดีเขาถามไหมคนแพง
ผู้สาประตูครับอัศพล เปิดมาโอ้โหไม่ตรงกรอบครับ นพดล
นี่ครับสอทอ
ประกาศออกไปโอ้โห
มาทีไรปล้นกูทุกทีเลย
วันนี้รู้สึกจะมี17คู่นะครับ หลังมาจับไม่ได้ครับมาถึงสลันไม้หอม อ๋อโดนฉกมาได้ถุงหมายเลข5ครับฝั่งนี้ สามารถดวงสวยเอาโดนฉกมาแล้วนพดลลุมพล อานันต์ตรงนี้โดนที่บอกไปโดยสามารถดวงสวย เปิดมาโอ้โหตอกส้นทันไหมไม่เกือบได้ลุ้นเลยครับ ผู้สาประตูปัญจวุฒิพุทธเกษม ฝั่งบอลเปิดมาครับสามารถดวงสวย
ห้ามโฆษณา
ขวาไปอีกทีให้นพดลรุมพล ให้สุรพลแสนใจกล้า อ้าวเข้าด้านหลังฟาว
มันเป็นเกาะกลางอะ
ผู้ตัดสิน เตือนผู้เล่น
รู้จักเอป่าไผ่ไหม เนี่ยเอป่าไผ่เรื่องดังเนี่ย
ฟรีคิกโดยสุรพลแสนใจกล้า สุรพลเปิดมาให้สลันยิงเลียดเข้าไป โดนสกัดออกมา คืนหลังมาให้กับอัตพล ตรงนี้ สุรพลแสนใจกล้า อานันต์ยิงไกลไม่เข้ากรอบครับตรงนี้ สุรพลสลันเปิดเต็มครับลูกนี้ ยังรีบฟังได้ทันครับอานันต์ออกบอลเร็วมาทางซ้ายนพดลลุมพล นพดลอานันต์ลูกนี้ไม่ได้โอ้เฉียดเสาแรกไปครับ
เอวา เอวา เน่เน่เน่
ยิงแม่ลูกนี้ ไม่ตรงกรอบครับสุรพลแสนใจกล้า ป่าไผ่เอฟซีหมายเลข18ครับนันทิพัฒน์มัคคลม นันทิพัฒน์อีกทีต้องยิงไกลตรงตัวผู้สาวประตูครับ อัตพลปานจันทร์เปิด สุรพลแสนใจกล้าแหวกวงล้อมาได้ ให้อนันต์ดึงได้ไหมอนันต์ใจมาใช้ก้อยนพดลลุมพลแต่เราบังขาไปสุรพลไม่ทันครับแม่ ผู้สาวประตูปัญญา การฟาวเกิดขึ้นครับทางฝั่งทีม ป่าไผ่เอฟซีจะได้ฟรีคิก
พี่พูดอะไรอย่างเงี้ยอ๋อเออผมยืมพี่ดีกว่า50 บาทจังหวะเนี้ย พี่เอาลูกพี่ไปละ นะ ขอเวลานอกเหรอ ขอเวลานอกครับ
ยิงไกลครับแม่ไม่ตรงกรอบครับเกือบได้ลุ้นเลยทางฝั่งป่าไผ่เอฟซี ธีรพงษ์เวชกร โหม่งไปไม่แม่ลูกนี้ บอลไปถึงธีรพงษ์เวชกร ไปได้ไหมลูกนี้นันทิพัฒน์มัคคลม เอาไปพัวพันนันทิพัฒน์ได้ไหม สุรพลแสนยกาเปิดมาป่าไผ่เอฟซีได้บอลครับแต่งเข้าขวามาสามอีกทีไม่ได้ครับติดสลันไม้หอมโต้กลับเร็วน้องไอวาย อันติจิ้มไปให้ อันนั้นยิงมาติดตรงตัวครับ บอลแลกกันแล้วครับตอนนี้ ไปครับตัวได้ไหมเฮ้บโอ้โหเอาจนได้ครับลูกที่สอง เป็น3-0ลูกที่สองของอานันต์เอง3ขอเวลานอก ป่าไผ่เอฟซีขอเวลานอกครับ วันนี้ขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนร้านค้า แล้วก็มีเสื้อแจกนะครับเรื่อง เสื้อสีเหลืองนี่จะเป็นการยิงจุดโทษของฟุตบอลเด็ก แล้วก็เสื้อสีแดง มี2ตัวนะครับ
เกม ติดแล้วเตะ
เสื้อจากสโมสรมี2ทีมจากสุโขทัย FC แล้วก็กำแพงเพชร FC นะครับ สุโขทัย ก็เดี๋ยวสีฟ้านี่ก็จะเป็นของ พี่น้องนครชุมนะครับ รางวัลดาวซันโวนักเตะยอดเยี่ยม สีแดงกิบดำนี่ของร้านจาโบรานีสปอร์ตนะครับ
สีเหลือง สีเหลืองนี่ เช้า
สีเหลืองเสื้อสีเหลืองเนี่ยของปฐมชัยสมถะธัญกรครับ ขอบคุณผู้ให้การสนับสนุน ร้านค้า แล้วก็หน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนนะครับที่ให้การสนับสนุนการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ มาดูครึ่ง ที่ต่อขอเวลานอกกันไปครับ
บอย
คู่ต่อไปบ้านไร่ทรงธรรมพบกับหนองปลิงพยอง อันนี้ก็อยู่ในช่วงครึ่งเวลาหลังเวลาก็คืบการมาถึงท้ายเกมนะครับ ให้ได้ไหมลูกนี้ป่าไผ่เอฟซีโตกับยิงสวน ประตูทุบครับปัญญาวุฒิพฤษเกษม
ทีนี้ถ้าชนะ4-0นี่เลยไม่เก็บแล้วใช่ไหม
เปลี่ยนประตู
เราได้แล้วใช่ไหม
ซัดไกลเลยครับ
แล้วถ้าราคานี้เราก็ต้องไปคืนเขา
คือคนนี้เลยใช่ไหมครับ แค่110 บาท
วันโอ้เกือบได้ลุ้นเลยลูกนี้ของป่าไผ่ FC ยังตามอยู่ครับ
เครื่องดื่มเรดดี้ พร้อม
แล้วก
ดูดี
็
แต่พอดู
รู้สึกจะมี17คู่นะครับวันนี้17คู่น่าจะถึง5 ทุ่ม ดูกันให้สะใจไปนะครับ1 ปีมีครั้งเดียว โอ้ข้ามคานครับตรงนี้ ทางสันติภาพ สันติภาพพรโสภาครับ เตะมุมเข้ามาครับทางฝั่งป่าไผ่ FC โดดแย่งมาได้นะครับตรงนี้
มาชอบกินไอติมที่เคยชอบวันคนชอบกินแน่เลย
มา อ๋อ ยิงไกลนะครับไม่ตรงกรอบครับตรงนี้ เฉลิมพงษ์วันเพ็ญ สาดไกลอีกทีนะครับหมายเลข2สหรัฐป้อมมงกฎ
เสมออยู่ตอนนี้
สหรัฐซ้ำอีกทีไม่เข้ากรอบครับ
เฮ้ยทำไมมันบ้ายิงกันเล่า
สหรัฐป้อมมงกฎ เจอกับอดิศรคงสัง เปิดมาใหม่ครับ อ๋อ ลูกนี้อะไรยังไม่ให้สัญญาณหรือว่า
บอลอยู่นู่นนะครับ
เล่นหรือว่าเล่นเร็วลูกยังไม่นิ่งหรือว่ายังไง
ยังไม่ได้เล่นครับ
ยังไม่ได้เล่น
แล้วก็เคลียร์บอลมาแล้วบอลมันหลุดไปคนนี้ก็เตะคือเขาไม่รู้
อ๋อเขายังไม่ได้เริ่มเล่น
ครับแต่บอลอาชีพมันต้องโดน
เหรอ
คือบางทีเราไม่รู้คือต้องตามกติกา ถ้าเราไม่ให้แล้วมันเหมือนกันปุ๊บและทีนี้ ทำไมช็อตนู้นให้ทำไมช็อตนี้ไม่ให้แล้วมันจะ
ต้มคืนตังค์ว่ะ สามลูกพอดีไง
ไปได้ไหมลูกนี้โอ้ยังได้ครับลูกนี้ทางฝั่งทีม ป่าไผ่ FC เกี่ยวบอลลงได้ครับนึกธีรพงษ์เวชกรโอ้โห ดาบสองตามมาได้ไหมโดน อดิศรคงสังสกัดออกไปครับของน้องเอวาบี อดิศรไอสอนไหลขึ้นหลังไป หนีไปทีแม่คึกคักกันตอนท้ายเกม เอาแล้วเบียดกันไป เอาตัดได้ทันไหมไม่ทันครับ
ไอ้นั่นแล้วนะ
ธีรพงษ์เวชกร
เกมนี้มัน ประตูเล่นมาใช่ไหม มาแล้ว
โอ้เซฟสองจังหวะซ้อนเลยครับผู้รักษาประตู คนเดิมมันไม่ใช่ชื่อนี้ไง
ไอ้นี่มันเปลี่ยนไง
ใช่แล้วผมไม่รู้มันใส่เบอร์อะไรผมลืมไง
เนี่ยมันใส่เบอร์ไอ้จุกเนี่ยไอ้เบอร์3เนี่ย
อ๋อ
โนเอาโนโน
แสดง
เจ้าทุนไป
ก็หมดเวลาการแข่งขัน ครึ่งหลังผลปรากฏว่าทีมน้องเอวาบีชนะไปได้3-0ครับ
ลุง110 110
คะแนนเป็นยังไงเดี๋ยวก็ดูตารางคะแนนกันได้นะครับ คู่ต่อไปครับ ทีมหนองปิงสยอง
จ่ายตังค์
พบกับทีมบ้านไร่ทรงธรรม
เว้ย ต่อเท่าไหร่